สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เดือดไม่จบเจ้าของร้านโอมากาเสะลั่น คนติไม่มีเงินมากิน ลูกค้าจองเพียบ จากกรณีมีชาวเน็ตเผยแพร่คลิปแจ็คแป๊บโฮ ยูทูบเบอร์ดังทำคอนเทนต์ขึ้นไปเหยียบบนบาร์ร้านโอมากาเสะย่านพัฒนาการ ที่มีผู้ร่วมโต๊ะอยู่เป็นจำนวนมาก จนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ ที่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นว่าเป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่ โดยพบว่าทางร้านดังกล่าวได้ออกมาชี้แจง ว่าเป็นการเหมาร้านเพื่อทำคอนเทนต์ และขอโทษลูกค้าทุกคน รวมทั้งจะปิดร้านเพื่อเปลี่ยนโต๊ะบาร์ไม้ในร้านทั้งหมด และจะมีการห้ามปรามโดยเด็ดขาดไม่ให้ลูกค้าท่านใดทำแบบนี้อีกในอนาคต ล่าสุดชาวเน็ตยังข้องใจหลังจากปรากฏข้อความจากสมาชิกเฟซบุ๊กรายหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าของร้านดังกล่าวได้คอมเมนต์ว่า คนติไม่กิน คนกินไม่ติ เป็นกำลังใจให้ครับ และยังปรากฏคอมเมนต์อีกว่า คนติไม่มีเงินมากิน ได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้าน และอีกข้อความที่บอกว่าตอนนี้ลูกค้าจองกันเต็มเลย จนทำให้ชาวเน็ตเข้าไปถล่มโพสต์ของเจ้าของร้านดังกล่าวอีกรอบ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณครับ